สวัสดีค่ะ เรามาจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดราชบุรีสาขา Banpong นะคะ วันนี้เราจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการส่งเงินสมทบนะคะ และก็ช่องทางการชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ เรามีช่องทางในการประชาสัมพันธ์ แนะนำและแก้ไขปัญหาดังนี้เลยค่ะ
ช่องทางแรกจะเป็นช่องทางให้คำแนะนำผ่านโทรศัพท์มือถือค่ะ
สำนักงานประกันสังคม Banpong ค่ะ ค่ะอันนี้ติดต่อเรื่องอะไรคะ ขอทำธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตเหรอคะ อ๋อขั้นตอนแรกนะคะเข้าไปหน้าเว็บไซต์ประกันสังคมนะคะ ค่ะ www.sso.go.th นะคะ ค่ะ โอเคมีข้อสงสัยตรงไหนหรือเปล่าคะ อ๋อโอเค ได้ค่ะได้ค่ะ ถ้าตรงนี้ไม่ติดขัดอะไรนะคะหรือว่าติดขัดตรงไหนค่อยโทรกลับมาหาบุ๋มอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวบุ๋มอ่ะให้เข้าไปบันทึกก่อนถ้ามีปัญหาตรงไหนได้โทรกลับมาหาบุ๋ม เดี๋ยวบุ๋มจะแก้ปัญหาให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ช่องทางที่ 2 ผ่านสำนักงานค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของนายจ้างเรื่องการนำส่งเงินสมทบและชำระเงิน e-payment ค่ะตามมาเลยค่ะ การแนะนำในเรื่องของการชำระเงินผ่านระบบ e-payment นะคะตรงนี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับการให้เจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำแบบนี้นะคะ
สะดวกรวดเร็วสำหรับนายจ้างครับถ้าบริษัทนะ เขาสามารถจ่ายได้เลยไม่เสียเวลาไม่มา มีนายจ้างอยู่ต่างจังหวัด สามารถจ่ายได้
อ๋อ
ครับสะดวก
ได้รับความสะดวกสบายนะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมเห็นว่าตัดเงินเรียบร้อยแล้วโชว์ใบเสร็จให้กับ โอเคค่ะขอบคุณพี่มากนะคะขอบคุณค่ะ
ช่องทางสุดท้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ และที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นการให้คำปรึกษา แก้ปัญหาและแนะนำนะคะ ในส่วนของการทำ e-Cer และ e-pay ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา สอบถามความคิดเห็นของนายจ้างกันนะคะว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะคะในการนำส่งเงินสมทบและชำระเงินผ่าน e-payment ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
หมายเลข 211เชิญช่อง 7 ค่ะ
วันนี้มาติดต่อ แล้ว หลายๆฝ่ายค่ะหลายๆฝ่าย
อ๋อ โอเคอันนี้ที่ชำระเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-payment แล้วใช่ไหมคะพี่
ใช่ใช่ใช่
ตรงไหนพี่มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ของประกันสังคมคะ
โอ้ใช้ได้ค่ะใช้ง่ายแล้วก็ใช้ดีแบบคือเราไม่ต้องไปที่แบงก์เรามาเรา จ่ายผ่านระบบ e-payment ง่ายแล้วพวกใบเสร็จอะไรใบเสร็จมันก็อยู่ในนั้นเวลาถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งเกิดใบเสร็จหายเราก็สามารถเข้าไปปริ้นได้ใหม่
อ๋อโอเคเพิ่มความสะดวกสบายให้พี่ได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ มากมากมาก
โอเคได้งั้นขอบคุณพี่มากค่ะ
ดีมากค่ะ ค่ะ
สะดวกรวดเร็วในการทำรายการค่ะแล้วก็ประหยัดเวลาด้วยแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในการมาจ่ายที่ประกันสังคมด้วยค่ะ
อ๋อโอเคได้รับความสะดวกสบายนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่มากนะคะ
และอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่ให้ผู้ประกอบการได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบ eSer และ ePay ได้รับความชมมามากมายเลยค่ะ
เห็นไหมคะชำระเงินผ่าน e-payment ไม่ใช่เรื่องยาก มาเป็นครอบครัว e-payment ด้วยกันนะคะ ง่ายๆ แค่ปลายนิ้ว